อาลาหานีจังว่าบ้านในบ้านบ้านป่าขาดงบ้านพงขาดอนไปนอนวันสั้นขาได้ยินกาว่าวอน แล้วจับอยู่คอนสีดาได้ยินเสียงพนังมาตนพี่ชัยเหลียวมองพี่เลยจ้อง เป่าเป่า บ่เห็น เจ้า วละนอ นวลนวลเอ้ย เอาละฮะนี้ก็ฟังก่อนเจ้าคุณพรสัตว์ท่าฟังก่อนเจ้าในคุณแม่สัตว์ท่ามือนี่เป็นเวลาประลำงานสมโพธิขอนั่นละขออภัยโทษน้ำป่าน้ำอาดอกคุณลุงว่าคุณตาไปคุณเฒ่าคุณแก่ทั้งคุณพ่อนี่ก็ทั้งคุณแม่ดอกประสงค์วงชี้ทั้งนักปราชญ์นี่ว่าเมที่ผู้เฉลียวฉลาดทั้งบัณฑิตนี่ละว่านักปราชญ์มุขาอาจารย์อภัยโทษให้หลานละเพราะความรู้น้อยลำบอนดีซุมหมู่เจ้านี่ก็ยามฝ้าวปล่อยฝ้าวเขียวฝ้าวเข็นขอประกาศนี่ไว้ตั้งแต่เว้นมาซ้ำคนมากมากคนว่าสันนี่ได้นั่งจากภาคถึงบ่าวถึงสาวทั้งผมสันผมยาวบัณฑิตปมปงนั่งกำนี่กายะเฝ้าวัดองค์พอแต่ว่าตัวเปียวผู้ทางผลกะยาได้งวกยาได้เดี๋ยวไปหันมาพี่แน่ขออำไพดื้อพ่อแม่ลาผู้เป็นศรัทธาเพิ่นได้จ้างโตผมนี่มาก็เป็นเงินหลายบาทได้หมอลำนะกะบ่มีว่าอันมีว่าอันสลนเส้นเล่นลำกะบ่ท่านได้เป็นเนี่ยกะโลวัดกะลาดบ่มีแววมีวัดนำเขาพออันบ่มีวัดมีขันมีหามีเฮแนวหมอลำผมนี่รูปขี่เลผาดยักใดไข่หลายทั้งตัวผมนี่กะคิดอยากอายให้ไข่ตัวยุนดอกหาลังเทียนี่ผมเมาออกผิดพลาดพังไปหาลังเทียกะลำบ่ถือกใจผิดเขาเอาโพดก็ให้โลคำโทษหลานแน่เด้อนายนักปัดใดนี่ว่าก็ได้ตามผู้มีความรู้เรียนในว่าสันนี่แกออกจากตัวละแต่ว่าคำพี่บ่ใดบ่ดีก็ยามเฝ้ามาทักบ่อนใดนั่นขั้นผมบ่ได้คักเป็นวักเป็นตอนขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนขออภัยไว้ก่อนดื้อกะมาจังจอนก่อนเข้าใส่กันดื้อกะมาจังจอนให้ก่อนเข้าใส่กัน